ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปค่ะ
สุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 20 ลูกเอ๋ยจงใส่ใจถ้อยคำของข้าจงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของข้า สุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 22 เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ค้นพบและเป็นพลานามัยแก่กายทุกส่วนของผู้นั้น โยชูวาบทที่ 1 ข้อ 7 ถึงข้อ 8 เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิด ระวังที่จะทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมด ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้ อย่าหันเหจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวาหรือทางซ้าย เพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไป อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้า จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังจะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้น แล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จ สุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง สดุดี 119 ข้อ 105 พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 9 เพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเรื่องนี้ เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์โดยสรรพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความสำเร็จที่แท้จริงนะคะ ในสุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 20 22 บุตรชายของเราเอ๋ยจงตั้งใจต่อถ้อยคำของเรา จงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของเรา เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบ และมันรักษาเนื้อของผู้นั้นทั้งสิ้นขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระเจ้าหลักวันนี้ก็เตือนใจเราให้เราตั้งอกตั้งใจที่จะฟังพระวจนะ แล้วก็รักษาถ้อยคำของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟัง โดยการที่เรานำมาประพฤติมาปฏิบัติตาม แล้วเราก็จะได้ชีวิตนะคะคุณพระเจ้าที่เรามีการศึกษาในโลกใบนี้ เราก็ให้ความสำคัญในโรงเรียนในการศึกษาต่างๆแต่ในชีวิตจริงๆแล้วก็เรียกว่าเรามีโรงเรียนชีวิตด้วย ไม่เพียงแต่มีการศึกษาจบโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ บางคนก็อยู่ในห้องเรียนสอบได้เกรดเฉลี่ยก็เรียกว่าได้เกรด A แต่บางคนก็ได้เกรด D ในชีวิตจริง วันนี้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการที่เราเข้าใจในเรื่องการศึกษาฝ่ายวิญญาณ ก็คือการที่เราค้นพบชีวิตที่แท้จริง เพราะฉะนั้นการที่เราประสบความสำเร็จที่แท้จริงมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจ ในเรื่องความสำคัญในเรื่องฝ่ายวิญญาณ การศึกษาเรื่องชีวิต โรงเรียนชีวิตมันก็อีกอย่าง โรงเรียนที่เราไปศึกษาตามโรงเรียนก็อีกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงความเจริญรุ่งเรือง มันไม่ใช่เกี่ยวแต่กับเรื่องการเงิน แต่มันเกี่ยวคำว่ารุ่งเรืองนี่มันทุกด้าน ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว ด้านการเงิน สวัสดิภาพ สวัสดิการ มีสันติสุขในฝ่ายวิญญาณ หรือภาษาที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือชาโลมนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำเร็จของชีวิต เราจะต้องพบความเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่มั่งคั่งแต่การเงิน แต่ด้านอื่นเราก็ไม่ได้มีอะไร เราก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องครอบครัว ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆนานาที่มีหลายๆด้านของชีวิต เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าให้เราเข้าใจนะคะว่าการที่มีพระเจ้า แม้ว่าเราจะไม่ได้มั่งคั่งล้นไหลล้นเหลือ แต่ว่าเราก็เท่ากับเราเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าเรามีสันติสุข มีความสุข มีชีวิต ก็เรียกว่าโรงเรียนชีวิตของเรา เราสอบได้เกรด A เราไม่เพียงแต่สอบในโรงเรียนที่เราเรียนสถาบันการศึกษาต่างๆ ได้เกรด A แต่ชีวิตเขาเรียกว่าโรงเรียนชีวิตเราได้แค่เกรด D ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ เรายังอยู่ในสภาพที่ไม่ประสบความสำเร็จ ขอบคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้นท้าทาย ถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เราต้องให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เคลื่อนไปกับมิติฝ่ายวิญญาณ ก็คือการศึกษาเรื่องโลกฝ่ายวิญญาณ เรื่องฝ่ายวิญญาณ คือความสำเร็จที่แท้จริง เพราะว่ามาจากพระวิญญาณ นี่คือที่เราจะเรียนรู้ที่เราจะตระหนักแล้วก็เข้าใจ เพราะว่าชีวิตของคนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นชีวิตธรรมดานะคะ เป็นโลกมิติฝ่ายวิญญาณ อย่างเช่นเรายกตัวอย่าง แพทย์รักษาคนมากมาย แต่เมื่อแพทย์เขาใช้ความรู้ทางการแพทย์มารักษาโรค แต่นะคะเมื่อเขาติดโรคร้ายแรง เขาไม่มียารักษา เขาก็ไม่สามารถที่จะรักษาตัวเองได้ นี่คือการศึกษาในโลกใบนี้ แต่ถ้าชีวิตของเขาพบกับพระเจ้า และถ้าเขาเชื่อในพระคำของพระเจ้า เขามีสิทธิ์หายโรคได้ โดยที่เขาศึกษาพระวจนะ เชื่อพระวจนะ นี่คือชีวิตเรื่องฝ่ายวิญญาณ ความสำเร็จที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้หลักการในพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้ารับประกันความเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่ไปรับประกันแต่เรื่องมั่งคั่ง เราต้องการความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่ามันทุกด้าน เงินก็ได้ สุขภาพก็ดี ครอบครัวก็เป็นเลิศ มีสันติสุข ไม่ทุรนทุราย ไม่ทุกข์ ไม่โศก ไม่เศร้า แล้วก็คำสาปก็หมดเกลี้ยง พระพรก็ไล่ล่า ไม่ใช่คำสาปไล่ตามนะคะ เหมือนตามก็ตามไม่ทันนะฮะตามไม่ติดพระพรเท่านั้นที่จะตามติดคนที่ให้เกียรติพระเจ้าคนที่ยำเกรงพระเจ้าคนที่เชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าให้เราลุกขึ้นในการที่จะศึกษาพระวจนะแล้วก็ทำตามพระวจนะและเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตในโลกใบนี้ที่แท้จริงได้ลองดู นะท้าทายนะคะพระคำของพระเจ้ารับประกันความเจริญรุ่งเรืองในทุกส่วนของชีวิตเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบความจริงอย่างนี้แล้วอย่านิ่งดูดาย ลุกขึ้นทำตามพระคำค่ะถ้าเราต้องการความสำเร็จที่แท้จริงได้มากได้น้อยแค่ไหนเราก็เดินหน้าต่อไปเคลื่อนต่อไป เคลื่อนด้วยการดำเนินชีวิตด้วยพระสิริของพระเจ้าด้วยพระคำของพระเจ้าเราต้องใส่ใจสนใจพระวจนะ ให้พระคำนั้นเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา อย่าไปคิดว่าเราจะเป็นคนที่ ลิขิตชีวิตของตัวเองได้ แม้แต่ว่าเราตั้งใจทำหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย แถมไม่มีความสุขด้วยไม่มีสันติสุขด้วยเต็มไปด้วยความกระวนกระวายความทุกข์ใจเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครถูกหลอกอีกต่อไป ก็ขอให้เราที่จะตัดสินใจที่จะไว้วางใจพระเจ้า ไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็เชื่อพระดำรัสของพระเจ้าทำตามพระดำรัสของพระเจ้าดีกว่าไหมเพื่อชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงโยชูวาบทที่1ข้อที่8บอกให้เรารู้วิธีที่จะทำให้เราไปต่อได้ว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ แล้วเจ้าจะมีความจำเริญและความสำเร็จผลเป็นอย่างดีเมื่อเราทำตามพระวจนะอย่างแท้จริงนะพระเจ้ามีรับประกันคุณภาพ รับประกันชีวิตของคนคนนั้นทันทีหลายคนนะคะเราไปทำประกันบริษัทประกันก็ยังผิดชอบเราเลยยิ่งกว่านั้นถ้าเราทำตามพระคำล่ะฉันเชื่อว่าทุกคนจะได้นะคะประสบความสำเร็จไปตามๆกัน วันนี้ก็ขอท้าทายฉันด้วยพี่น้องด้วยที่เราจะใส่ใจสนใจทำตามพระดำรัสของพระเจ้า เราต้องฉลาดนะคะเราต้องให้พระเจ้าเป็นอันดับต้นๆในชีวิตของเราให้เราหมั่นเพียรในการที่จะเชื่อพระคำอ่านพระคำศึกษาพระวจนะเพื่อเราจะเข้าโรงเรียนชีวิตที่ประสบความสำเร็จ สุภาษิตบทที่3ข้อที่5กล่าวว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองให้พระคำนำชีวิตของเราให้พระคำนำเราในทุกสิ่งที่เราทำในชีวิตนี้ศึกษาดีๆตรึกตรองไตร่ตรองคร่ำครวญใคร่ครวญพระวจนะให้เราเป็นคนที่จะระลึกถึงพระคำระลึกถึงพระเจ้านั่นเองในแต่ละวี่แต่ละวันว่าเราดำเนินชีวิตสอดคล้องกับพระดำรัสของพระเจ้าไหม ถ้าเราทำตามพระดำรัสของพระเจ้า พระเจ้าจะรับประกัน พระเจ้าจะรับผิดชอบคนคนนั้น เพราะฉะนั้นขอให้เรานะคะใส่ใจสนใจพระดำรัสของพระเจ้าอย่าลืม พระเจ้าบอกกับเรานะคะว่าพระเจ้าพระคำของพระเจ้าพระดำรัสของพระเจ้าผดุงโลกนี้ไว้ คือพระเจ้านั่นแหละผดุงโลกนี้ไว้ และทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญสิ้น แต่พระดำรัสของพระเจ้าจะไม่เสื่อมสลายหายไปไหน ทุกอย่างจะต้องสำเร็จผลตามพระดำรัสของพระเจ้า เอเมน เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะไม่ดูถูกพระวจนะ เราจะต้องเป็นคนรักพระวจนะ ใส่ใจพระวจนะ สนใจคำตรัสคำสั่งสอนของพ่อเจ้า บุตรชายของเราเอ๋ยจงตั้งใจต่อถ้อยคำของเรา จงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของเรา เราก็คือพระเจ้านะคะ เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบ เอเมน ฮาเลลูยา และมันรักษาเนื้อ รักษาโรค รักษาสุขภาพ รักษาในชีวิตของผู้นั้นทั้งสิ้น อันนี้ฉันไม่ได้พูดเองนะคะ นี่คือพระดำรัส นี่คือนะถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า สุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 20 22 ถ้าใครเชื่อก็นำไปประพฤติปฏิบัติตามซะ และเราก็จะประสบความสำเร็จกันนะคะ เอเมน ท้าทาย เพราะฉะนั้นทุกคนที่ให้เกียรติพระคำเราจะต้องไปศึกษา และเราก็จะเข้าโรงเรียนชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เราจะไม่ได้เกรดดี แต่เราจะได้เกรด A ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการศึกษาต่างๆ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ต้องเรียนนะคะสำคัญด้วย แต่ว่าไม่เพียงแต่เราได้เกรด A ในห้องเรียน แต่ในชีวิตนะในโลกใบนี้โรงเรียนชีวิต ถ้าโรงเรียนชีวิตของเราเนี่ยนะฮะได้เกรดดี เราต้องรื้อฟื้นใหม่ เราไปสำรวจตรวจสอบว่าเราทำไมถึงเป็นแบบนี้ โดยการที่เราไปสนใจพระวจนะ ถ้าเราทำตามพระวจนะ ลุกขึ้นทำตามถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อไหร่ พระเจ้าท้าทาย คนเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จ อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้า แต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เรายังไม่ได้ทำถึงขนาดนั้น บางครั้งนะ เราอ่านพระคัมภีร์นิดๆหน่อยๆเราก็คิดว่าพอแล้ว แต่จริงๆแล้วพระคำของพระเจ้าตอนนี้บอกว่า เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน ความสนใจเป็นพิเศษ จดจ่อ ด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธานะคะ ไม่ใช่จดจ่อเพื่อหางานเพิ่ม อ่านทั้งวี่ทั้งวันแต่ไม่เชื่อก็ไม่มีประโยชน์ ทั้งอ่านทั้งคิดทั้งเชื่อและทำตาม เราก็จะประสบความสำเร็จผลแน่นอน วันนี้ไม่สายเกินไป อย่าไปบอกว่าเราสายเกินไป พระเจ้ายังรักเราและพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราดำเนินชีวิตตามพระดำรัสของพระเจ้า และถ้าเราตั้งอกตั้งใจเชื่อและทำตาม เราก็จะได้รับผลประโยชน์ เราจะประสบความสำเร็จ เจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีเอเมน หลายครั้งเราไว้วางใจมนุษย์ไว้วางใจตัวเองไว้วางใจสถานการณ์แต่เราลืมไปว่าผู้ที่เราจะไว้วางใจมากที่สุดก็คือพระเจ้า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง เราจะรู้มากขนาดไหนเกรด A ในโลกนี้ก็ไม่เท่าเกรด A ที่พระเจ้าให้เกรด A ในโรงเรียนกับเกรด A ที่พระเจ้าให้มันสุดยอด เรากำลังนำชีวิตของเราไปพบความเจริญรุ่งเรือง ถ้าเราทำตามพระคำของพระเจ้า รับประกันพระเจ้าบอกว่าพระคำของพระเจ้าจะรับประกันความเจริญรุ่งเรืองในทุกส่วนของชีวิตให้พระคำนั้นเป็นที่หนึ่งในชีวิตของท่านในชีวิตของฉันด้วยข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะท้าทายวันนี้เราไปได้แค่ไหนแล้วเราจะไปต่อกับพระเจ้าขอให้เรามีหูที่ฟังพระวจนะมีใจที่ถ่อมต่อพระวจนะคำของพระเจ้ายำเกรงและให้เกียรติพระคำของพระเจ้าเชื่อแล้วก็พระองค์จะนำไปประพฤติปฏิบัติเราจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงพระเจ้าทรงสัญญาแบบนั้นและพระองค์พระองค์จะรับประกันชีวิตของคนคนนั้นข้าพระองค์อวยพรพี่น้องที่รักพระวจนะอวยพรพี่น้องที่ให้เกียรติพระวจนะและประพฤติปฏิบัติตามเขาจะประสบความสำเร็จแน่นอนเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้า
เจ้าชาโลมพระเจ้าอวยพร
ขอพระเจ้าอวยพร
พรนะคะ สวัสดีในเช้านี้ค่ะ
ขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองพระเจ้าค่ะ
สวัสดีผู้ป่วยด้วยค่ะเด้อสวัสดีผู้
ชาโลมชาโลม